ไม่เปิดเก็บ Lucky Point ได้เพิ่มเยอะถึงสี่เท่ารีบส่ง Lucky Box สะสม Lucky Point แลกของรางวัลได้เพียบ ได้เวลานี้สั่งเลยทุกมื้ออร่อยเก็บ point ยกแก๊ง ไลน์แมน
Baby Love Play Pants Premium ยิ่งใช้ยิ่ง love คุณภาพพรีเมียม ด้วย Super Active Gel ซึมซับสูงถึง สิบ ชั่วโมงนุ่มเวอร์ ราคาน่า love Baby Love Play Pants
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องยีกี่ Sumalee นะคะสำหรับคืนนี้เดี๋ยวแอดจะวาง หุ้นรัสเซียอังกฤษเยอรมันให้นะคะสำหรับสมาชิกที่ติดตามแอดด้วยนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะสำหรับคืนนี้เดี๋ยวแอดจะวางรัสเซียอังกฤษแล้วก็เยอรมันค่ะให้ทั้งสามหุ้นเลยนะคะ
รู้สึกเย็นสดชื่นยาวนานหกสิบนาที
สมาชิกท่านใดนะคะ สนใจที่จะซื้อสูตรรัสเซียอังกฤษเยอรมันนะคะ สามารถทักแอดมาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม มีทุกสูตรมีทุกหวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหวยรัฐบาลหวยลาว หวยหุ้นไทย หวยหุ้นนอก หวยยี่กี ยี่กีของช่องแอดจะมีทั้งหมด เจ็ด เว็บด้วยกันนะคะ เว็บหวยห้องสีฟ้า เว็บเจ็ดห้องส้ม เว็บลอตโต้ วี ไอ พี เว็บโชค เว็บรวยนะคะ เว็บมาวิน นะคะ สมาชิกท่านใดชื่นชอบในการเล่นหวยอันไหนนะคะ แล้วยังไม่มีแนวทางในการเล่น สามารถทักแอดมาได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม แอดขายสูตรนะคะ สูตรมีเข้าไม่หลุดนะ ยี่กีสมาชิกต้องดูทางในการเล่นเองนะคะ ส่วนสูตรไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลลาว รัสเซียอังกฤษเยอรมันดาวโจนส์นะคะ หรือว่าสูตรหวยต่างๆ ฮานอยนะ เกาหลีไต้หวันนะคะ มีหมดเลย มีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกงวดนะ สนใจค่ะ ทักแอดมาได้ค่ะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม เอาความสมัครใจนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะคิดตามสูตรนะคะสำหรับรัสเซียอังกฤษเยอรมัน อ่าบางท่านที่ได้สูตรไปอาจจะไม่ตรงกับที่แอดเอามาลงใน YouTube นะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสูตรมีหลายสูตรมากนะคะ มีหลายสูตร เพราะว่าแอดปรับปรุงสูตรใหม่ แต่เวลาแอดวาง YouTube ก็จะวางเป็นสูตรเดียวแต่ตัวที่สามารถใช้ได้ทั้งสาม สามรัฐเลยนะคะ รัสเซียอังกฤษเยอรมันนะ สมาชิกท่านใดที่ซื้อสูตรไปแล้วและสนใจซื้อสูตรใหม่ๆนะคะ สามารถทักแอดกลับมาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เดิมเท่านั้นนะคะ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะ
นาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องเจ็ด เอช ดี
โอเคค่ะ เรามาดูรัสเซียกันก่อนนะคะ สำหรับคืนนี้ค่ะ รัสเซียค่ะ เด่นวิ่งลูด หนึ่งกับสองค่ะ เด่นหนึ่งกับสองนะคะ สองตัว
ล้อมเข้ารอบพิเศษ กับเส้นทางแชมป์ของนุ้ยเชิญยิ้มแชมป์คนแรก
สำหรับรัสเซียคืนนี้ค่ะ เด่นวิ่งรูดหนึ่งกับสองนะคะ ตัวเจาะค่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก นะคะ สองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า สองแปด แล้วก็สองเจ็ด สูตรทุกสูตรใช้ในการคำนวณใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณนะคะ ไม่ใช่โปรแกรมนะ คิดง่ายนะคะ คิดง่ายๆนะ สมาชิกท่านใดสนใจซื้อสูตรทักมานะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม งดดราม่านะจ๊ะ สูตรมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเอาความสมัครใจค่ะ แจ้งสลิปแล้วแอดส่งสูตรให้ไม่มีการพูดว่าสูตรซ้ำ สูตรซ้ำแล้วขอเงินคืน อ่า ไม่คืนเงินทุกกรณีนะคะ เอาความสมัครใจค่ะ สนใจค่อยทัก พิมพ์ว่ารับนะคะ ถ้าไม่สนใจพิมพ์ว่าไม่รับเลยนะคะ ถ้าไม่พร้อมนะคะ อย่าขอเลขบัญชีนะคะ เพราะว่าเคยเกิดปัญหาขึ้นนะ ขอเลขแอดไปนะคะ ช่วงเช้าโอนตีหนึ่งตีสองนะคะ ตื่นมาอ่านไลน์โวยวายดราม่ากับแอดว่าไม่มีสูตรให้นะคะ <laughs> ใครจะตื่นมาส่งให้นะจ๊ะ เออ พร้อมตอนไหนนะคะ ให้ขอตอนนั้นนะคะ สะดวกตอนไหนนะ อืม บางท่านนะ ขอล้างจานก่อน ขอไปอาบน้ำก่อน ขอไปนู่นนี่นั่นก่อน ไปทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าพร้อมค่อยนะ ถ้าพร้อมนะคะ ค่อยขอเลขบัญชีกับแอดนะ อ่า ใครคิดว่าแพงเกินไปนะคะ ก็ไม่ต้องรับนะคะ ให้พิมพ์ว่าไม่รับไปเลยนะ อ่า รัสเซียค่ะ เด่นวิ่งรูดหนึ่งกับสองค่ะ เดี๋ยวเราต่อด้วยเยอรมันนะคะ
คุณเมย์ครับ อย่าคิดมากเลยนะครับ ทุกคนเข้าใจว่านางน้อยมันตาขวาง
เยอรมันค่ะ เด่นวิ่งรูด
คุณฆ่าน้อง คุณฆ่าน้อยทำไม
อาจจะได้ยินเสียงทีวีนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอดเปิดทีวีไว้ด้วยนะคะ อ่า สำหรับเยอรมันค่ะ คืนนี้เด่นวิ่งรูด สามกับแปดนะคะ สองตัว
วันนี้คุณต้องแลกกับชีวิตของทั้งชีวิต คุณฆ่าเขา คุณไม่มีสิทธิ์
อ่าสำหรับเยอรมันค่ะ เด่นวิ่งรูด สาม กับ แปด ค่ะ สองตัว สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเก้า สามแปด ค่ะ แปด แปด หก แปด ห้า แปด สี่ แล้วก็ แปด สาม ค่ะ รัสเซียเด่นหนึ่งกับสองค่ะ เยอรมัน สาม กับ แปด ค่ะ ต่อไปอังกฤษค่ะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยแล้วกันเนาะ ถึงเข้ามาไม่มากก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ติดตามแอดไปนานๆแล้วกันเนาะสำหรับต่อไปเป็นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษนะคะ เด่นวิ่งลูด สูตรบางทีเอ่อมันเข้าเข้ามันก็จะเข้าติดต่อกันนะนะคะแต่ถ้าหลุดมันก็อาจจะมี หนึ่งถึงสอง งวดนะคะ แล้วมันก็จะกลับมาเข้าอีกนะคะ สามารถใช้กลับไปใช้สูตรเดิมได้นะคะ อังกฤษค่ะ เด่นวิ่งลูด สาม กับ สี่ ค่ะสำหรับวันนี้เนาะ แอดเขียนชัดหรือเปล่าปากกาแอดก็เนาะ <laughs> ชีวิตนะคะ โอเค อังกฤษค่ะ เด่นวิ่งรูด สาม กับ สี่ นะคะ สองตัว อังกฤษนะคะ เด่นวิ่งรูด สาม กับ สี่ ค่ะ สองตัว สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเก้า สามแปด สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ แล้วก็ สี่เก้า ค่ะ สมาชิกท่านใดค่ะชื่นชอบในการเล่นหุ้นรัสเซียอังกฤษเยอรมันนะคะ สามารถแคปหน้าจอเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคืนนี้ได้นะคะสำหรับทั้งสามหุ้นเลยนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ รัสเซียค่ะเผื่อสมาชิกเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รัสเซียเด่นวิ่งรูดหนึ่งกับสองค่ะ เยอรมันสามกับแปดนะคะสองตัวดูเอานะจ๊ะ แอดพูดไปแล้วนะคะ อังกฤษสามกับสี่ค่ะ อังกฤษเด่นสามกับสี่อันนี้สองตัวนะคะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะสำหรับคืนนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะรวยๆกับรัสเซียอังกฤษเยอรมัน ถ้าหลุดต้องขออภัยสมาชิกที่ติดตามแอดด้วยนะคะอ่าก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะอาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะสมาชิกท่านใดนะคะที่ชื่นชอบที่เข้ามาดูนะคะ สามารถกดติดตามแอดไว้ได้นะคะ อ่ายังไงก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ยังติดตามแอดอยู่นะ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะสนใจที่จะซื้อสูตรนะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหวยรัฐบาลหวยลาวหวยหุ้นไทยหวยหุ้นนอกหวยยี่กียี่กีมีทั้งหมดเจ็ดเว็บด้วยกันนะคะ เจ็ดเว็บนี้มีอะไรบ้างมีลอตโต้ วี ไอ พี เว็บหวยห้องสีฟ้าเว็บเจ็ดห้องส้ม เว็บโชคเว็บรวยนะคะ สามารถทักแอดมาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม ช่องของแอดมี ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจซื้อเอาความสมัครใจค่ะ ไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นนะคะ สูตรอาจจะคิดง่ายง่ายมากนะคะ อาจจะคิดแบบง่ายๆนะคะ ใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณนะคะ ไม่ใช่โปรแกรมนะจ๊ะ งดถามนะคะ ใช้แบบโปรแกรมหรือเปล่านู่นนี่นั่น แอดเว็บทำไมเงินไม่เข้า มันไม่เกี่ยวอะไรกับแอดเลยนะคะ <laughs> นะ หมายถึงว่าแอดขายแต่สูตรนะคะเอาไว้เป็นแนวทาง บางท่านถามว่าทำไมไม่ใช้เอง ก็อยากบอกตามตรงว่าส่วนตัวแอดไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะคะ แอดชอบคำนวณค่ะ แอดเป็นคนที่ชอบคำนวณนะคะ เป็นคนที่ชอบคำนวณ เรื่องตัวเลขนะคะ สูตรไหนพอใช้ได้แอดก็จะเอามาจำหน่ายนะคะ แต่ถ้าสูตรไหนยังเดินไม่ดีแอดก็ไม่เอามานะคะ แต่ย้ำว่าสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หรือสมาชิกท่านใดจะซื้อสูตรใหม่ๆเพิ่มเติมของอะไรก็ทักแอดกลับมาได้นะคะ โอเคค่ะ แอดขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ